อ๋อเด็กฉลาดเขาจะนอนกันอย่างนี้เหรอคะ ฮะกระดิกหางหลับอยู่กระดิกหางได้ไงเด็กฉลาดเขานอนกันอย่างนี้เหรอคะ อ่าเจ๊ปังเป็นอาเจ๊ที่แสนดีและฉลาดเด็กฉลาดทำอะไรได้มั้งคะ เด็กฉลาดทำอะไรได้ไหมคะ ฉี่ลงส้วมให้แม่ค่ะอะไรอีกคะเจ๊ปัง เจ๊ปัง เอ้ยลงส้วมให้แม่ได้ค่ะ เจ๊รู้มากนะคะเพราะเจ๊กินนมเยอะ วันหนึ่งเดี๋ยวนี้สองกล่อง ห้าร้อยมิลลิลิตร ไม่พอกินกันแล้วค่ะห้าเอ้ยไม่ใช่กี่ตัว แปดเก้าตัวหนูอะค่ะ เก้าตัว นี่แม่ใจเหนียวจากบ้านนะขาดแม่ใจอีกตัวเป็นสิบเลยลูกชาวบ้านอีกหนึ่งด้วย อาเจ๊ปัง ปังปัง เด็กฉลาดเขาชอบนอนกันอย่างนี้เหรอคะ นอนธรรมดาโลกไม่จำหนูเจ๊เก่งจังเลยจะนอนอยู่บ้านเดี๋ยวนี้ จะไปทำไมข้างนอกลูกนมก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กิน ก็นอนอยู่บ้านสิ ถ้าแม่ไม่อยู่แม่จะปิดไฟแล้วเปิดเอาลมเข้าหลังบ้านเนาะ จะได้เย็นๆเนาะลูกเนาะ แล้วแม่เคลียร์ตรงนั้นให้เจ๊ไปนอนใต้โต๊ะนะคะ เจ๊จะได้นอนสบายลมเข้าดีนะลูก ไอ้ปัง ไม่สนใจละ